เที่ยวกินรีวิวพาเที่ยววัดราชบูรณะ
วัดราชบูรณราชวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย เดิมชื่อ วัดเลียบ ตั้งอยู่เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า แขวงวังบูรพาภิรมย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วัดนี้เป็นวัดหนึ่งตามธรรมเนียมประเพณีโบราณที่ว่าในราชธานีจะต้องมีวัดสำคัญประจำสามวัดคือวัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และวัดราชประดิษฐาน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระราชทานนามว่าวัดราชบูรณะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากวัดตั้งอยู่ใกล้เคียงกับสถานที่สำคัญทางยุทธศาสตร์คือสะพานพระพุทธยอดฟ้า